รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ONIE ME DEE ของเราวันนี้ค่ะพาพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านหนองจิกนะคะตำบลบ่อแร่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทค่ะตำบลนี้นะคะเขาได้ชื่อว่ามีงานจักสานที่สวยที่สุดในจังหวัดชัยนาทค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาดูงานจักสานโคมไฟไม้ไผ่กันค่ะ และในช่วงนี้นะคะ เรามีสองท่านที่จะมาร่วมพูดคุยกันค่ะ ท่านแรกนะคะ คุณแม่สัมผัสตายธานีค่ะ ซึ่งเป็นประธานกลุ่มจักสานตำบลบ่อแร่ และคุณครูนพดลโพทอง คุณครูกศนตำบลบ่อแร่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห ด้านหลังที่เห็นสวยงามมากๆจริงๆ ยอมรับเลยว่าทำไมถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นจักสานที่สวยที่สุดในจังหวัดชัยนาทนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือโคมไฟจักสานจากไม้ไผ่ด้วยใช่ไหมคะ สอบถามคุณแม่ก่อนเลยว่าที่นี่คือมีงานจักสานเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะคุณแม่
นานมาแล้วจ้ะตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบมาแล้ว
โอ้โห
แต่ก็ทำเป็นจักสานธรรมดา
ค่ะ
ค่ะที่นี่ค่ะ
เริ่มจากทำอะไรกันมาก่อนเลย
สานตะกร้าสานกระบุงสานของใช้ในครัวเรือนจ้ะ
ที่ใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันทั่วไปใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่จ้ะจ้ะ
หลักๆเลยนี่คือมีอะไรบ้าง
อืม
ตะกร้าที่ต้องใช้เวลาไปวัดใส่ของ
ตะกร้าตะกร้าต้องใช้ใช่จ้ะจ้ะแล้วก็กระบุงใส่ข้าวอ่า
กระบุง อืม อ่า
แล้วก็มีข้องมีตุ่มมีไซมีพร้อมเลยของ
อ๋ออุปกรณ์ในการทำการเกษตรในการหาปลาต่างๆนะคะ
หากิน ทำเกษตรจ้ะ จ้ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่อยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ ใช่จ้ะเพราะว่าพื้นฐานที่นี่มีมีอุปกรณ์ที่บ้านนี่มีเยอะมีไม้ไผ่ไม้ไผ่ที่สุกอยู่ที่นี่
อืม คืองานจักสานจากไม้ไผ่ต้องเป็นไม้ไผ่สีสุกเท่านั้นเหรอคะแม่
ใช่จ้ะ
ทำไมอะคะ
เพราะว่าสีสึกนี่มันเหนียวจ้ะ
อืม
ทนจ้ะ
ไม้ไผ่แบบอื่นไม่ได้เลย
เพราะว่า ได้แต่มันไม่ทนจ้ะ
อ๋อถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของการใช้งานนำไปใช้ได้ในในระยะยาวก็ต้องเป็นไม้ไผ่สีสุกเท่านั้นเนาะ
อืมมันไม่ทน ใช่จ้ะใช่จ้ะ
ในพื้นที่ของเราคือมีมีเยอะอยู่แล้วด้วยใช่ปะคะ
ใช่จ้ะมีทุกเกือบทุกบ้านเลยจ้ะ
อ
เขาปืลูกกันไว้ใช้กันจ้ะ
ม อือหือค่ะ แล้วอย่างพื้นฐานเรื่องของงานจักสานแต่ละบ้านก็ทำกันเป็นอยู่แล้วด้วยปะคะแม่
ใช่จ้ะทำแบบโบราณนะนะทำของใช้อยู่
อ
ทีนี้มาต่อมาก็มาทำเป็นสานแบบนี้แหละแต่เป็นกระจาดเป็นกระจาดลายพิกุลจ้ะ
ืม อืม ลายพิกุลนี่คือเป็นลายยังไงคะ
อืม ลาย ลายพิกุลนี่นี่เลยจ้ะลายนี้เลย้
คืออันไหนเอ่ยแบบนี
จ้ะจ้ะ
อ๋อ เป็นดอกพิกุลน่ะเหรอคะ
ค่ะจ้ะเป็นดอกพิกุลธรรมชาติ
อืม อันนี้ถือว่าเป็นเป็นลายดั้งเดิม
ใช่จ้ะ
เหมือนเป็นลายต้นแบบของเราเลย
จ้ะ
ค่ะ
นี่ก็ทำเป็นกระจาดแล้วก็กระเช้า
อ๋อ
ทีนี้คุณครูนี่เข้ามาแนะนำให้ทำแบบใหม่
ค่ะ
ค่ะคุณครูก็เลยมาแนะนำแล้วมาสอนให้ทำเป็นโคมไฟ
ทำโคมไฟ ทำไมคุณครูถึงเข้ามาแนะนำว่าควรจะทำโคมไฟเพิ่มล่ะคะ
จากที่ได้ได้ดูผลิตภัณฑ์จากตะกร้ากระจาดไปแล้ว
ค่ะ
เราเห็นว่าโลกาภิวัตน์มันเปลี่ยนไป และรูปรูปลักษณ์ในเรื่องของการตกแต่งบ้านมันก็เข้ามามีส่วนกับในชีวิตประจำวัน
อืม
เราก็เลยเห็นว่า
ค่ะ
ลองเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ดูไหม สมมุติว่าถ้าเราเปลี่ยนแล้วเราจะได้ส่งออกมากขึ้นกว่าเดิม
อา
เราก็เป็นแนวแนวทางในการ พัฒนาต่อยอดอีกอย่างหนึ่งครับ
อืม นี่มองไปในระยะยาวนะคะ เพราะว่าไม่ใช่แค่ขายในประเทศอย่างเดียวมองไปถึงเรื่องของการส่งออกด้วย ตอนแรกที่คุณครูบอกว่ามาทำเป็นจักสานโคมไฟกันดีกว่าแม่มีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ดีค่ะดีเพราะว่ามีคุณครูมาแนะนำแล้ว
อืม ค่ะ
ก็ดีก็เลยทำ
อืม แต่ว่าไม่เคยทำแบบโคมไฟมาก่อนเลยใช่ไหมคะแล้วตอนนั้นที่ทำคิดว่ามันจะขายได้ไหมคะ
ไม่เคยจ้ะไม่เคย ก็ก็คงคิดว่าต้องขายได้เพราะว่าเป็นกระจาดมันก็ขายได้อยู่แล้ว
อ้อ อือฮึ
แล้วคุณครูเขาก็ ทำแล้วก็ลงไป
อ๋อ
ขายให้ด้วย
อย่างตอนแรกที่เราทำนี่คือทำขายที่ไหนยังไงบ้างคะ ตอนที่ยังไม่ได้มีโคมไฟ
ทำที่ขายที่บ้านนี่เขามารับที่นี่เลยจ้ะแล้วก็ไปขายที่เมืองทองแล้วขายที่อำเภอ
อ่าไปออกงาน
จ้ะ แล้วก็ขายที่จังหวัดชัยนาทงานสวนนกงานส้มโอจ้ะ
อืม อ๋อ ก็คือขายขายภายในจังหวัด แต่ว่าก็จะมีจังหวัดอื่นๆมามาดูงานของเราแล้วก็ซื้อไป
จ้ะ ค่ะ มาที่นี้เขาไม่เห็นเข้าเขาก็มารับที่บ้านนี่เลยตอนเนี้ย
อ่า
ที่สุพรรณที่อ่างทอง
ค่ะ อือหือ
แล้วก็ที่อุทัยเนี่ยมารับประจำ
อ๋อ ก็เป็นจังหวัดใกล้เคียงแถวๆนี้นะคะ
จ้ะ ไกลใช่ใช่ใช่
คือเขาก็ซื้อไปเพื่อเอาไปใช้เหมือนกันใช่ไหม แต่ว่าในในจังหวัดต่างๆเหล่านั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีงานฝีมือหรืองานจักสานที่สวยงาม
ค่ะ ใช่
แบบของที่นี่เนาะ อย่างคุณครูเองคุณครูไปเจอไอเดียว่าทำไมถึงต้องทำเป็นโคมไฟคะ
จ้ะ
เออเราเราเห็นเริ่มจากที่ผมไปทานกาแฟก่อน
อ๋อ
ผมก็มองมองในรูปลักษณ์ว่า ถ้าเกิดว่าเราทำโคมไฟ ไปประดับตามตามร้านกาแฟน่าจะเก๋กว่า
อืม อ่า
นี่คือจุดจุดประเด็นที่ที่ที่มองแล้วก็เราได้ไป
อือหือ
ราชการแล้วเราเราเห็นว่า
ค่ะ
ในห้องอาหารเขามีประดับตกแต่งด้วยไฟเป็นส่วนใหญ่เราก็เลย
อืม
คิดว่าน่าจะทำโคมไฟได้ดีกว่า
อืม
ก็เลย มาปรึกษากับ ทางประธานกลุ่มก็คือป้าผัดเนี่ยได้
ค่ะ
อืม
บอกว่า เราเราเราปรับไหมปรับในในเรื่องของกระบวนการในการผลิตสินค้าตัวใหม่ออกมา
อือหือ
ครับผมก็เลย
นั่นก็คือจักสานโคมไฟไม้ไผ่นั่นเอง
ครับผม
มีกี่แบบยังไงบ้างคะณตอนนี้
อ่า มีมีแบบเดียวนี้แบบเดียว
ก็คือเป็นทรงแบบนี้
แล้วก็แต่แต่จ้ะแต่มีหลายขนาดมีสามขนาดมีเล็กใหญ่กลางอยู่
อ๋อ อย่างที่เห็นข้างหลังอันนี้ก็จะขนาดไม่เท่ากันนะคะอันนี้จะเป็นทรงสูงกว่า
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเตี้ยลงมากว่าหน่อยนึงทำไมถึงต้องทำถึงสามขนาดอะคะ
ค่ะ ค่ะ ที่ส่งไปนอกเขาสั่งสามขนาดเลย
อ๋อ มีส่งออกไปต่างประเทศส่งไปที่ไหนเอ่ย
อ๋อ ใช่ เยอรมันจ้ะ
ส่งออกไปถึงเยอรมันเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าเขาเขาจะไปตั้งสละไลท์กันไปเลยจ้ะ
อืม อ๋อเหมือนไล่ระดับกันไปใช่ไหมคะ
อ๋อให้ ใช่จ้ะ
แล้วก็ทำเป็นลายดอกพิกุลนี่แหละใช่ไหมคะแม่
จ้ะ ใช่
มีลายอื่นๆด้วยอีกไหมคะ
มีทุกลายเลยจ้ะลายดอกจิกลายพิกุลแล้วก็ลายลายไทย
มีทั้งหมดกี่ลายอะคะแม่
มีทั้งหมดหกลาย
หกลายเลยเหรอคะ
แต่ จ้ะ
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นพิกุลอ๋อเหรอไม่เหมือนกันเหรอคะเนี่ย
อันนี้อันนี้เทพนมจ้ะ ดอกพิกุลแล้วก็ ไม่เหมือนเลยก็เล่นลายนี่เพิ่มไปอีก
อืม
ข้าวหลามตัดนี่เพิ่มไป
อ๋อก็จะมีแบบลายเหมือนประมาณว่าทำสองลายรวมกันในในผลิตภัณฑ์หนึ่งชิ้น
ก็เป็นลายข้าวหลามตัด จ้ะ จ้ะ แล้วก็ลายนั้นก็เป็น อันนั้นก็เป็นยกล่องเพิ่มไปอีกลายหนึ่ง
อ๋อมีทั้งหมดถึงหกลายด้วยกันนะคะ
เนี่ย
แล้วสีล่ะคะ
ค่ะ แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งเลยจ้ะ
อ
ถ้าลูกืค้าเขาจะเอาลายเอาสีอะไรเราก็จัดให้ย้อมให้
ม อ๋อ
ย้อมพื้นแล้วก็มาสอดลายจ้ะ
คือถ้าเกิดเป็นไม้ไผ่สีสุกที่เรานำมาสานโดยปกติก็จะเป็นสีนี้
จ้ะ จ้ะจ้ะสีธรรมชาติ
แต่ที่เราเห็นมีมีสีแดงสีดำก็คือเป็นการนำไปย้อมสีอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะมาต้ม จ้ะ
อืมซึ่งสามารถสั่งได้ว่าต้องการเป็นสีอะไร
จ้ะจ้ะ
แล้วก็สามารถทำให้ได้
จ้ะ
แบบไหนลายไหนหรือว่าขนาดไหนที่ขายดีที่สุดคะ
ขนาดเล็กค่ะขนาดเล็ก
ขนาดเล็กคืออันนี้ อันนี้คือเล็กสุดเหรอคะและและอันนี้อะคะ
จ้ะ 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 อันนี้กลางแล้วจ้ะ
อืมแบบเล็กก็กำลังกระทัดรัด
อันนี้กลาง
กระทัดรัด
เลย
จ้ะ
อย่างที่บอกว่าตอนนี้คือเรามีส่งออกไปเยอรมันทำไมถึงไปหาตลาดที่นู่นได้อะคะ
เริ่มจากแฟนเพจที่เราได้จัดทำขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ใน Facebook
อ
อือฮึ
แล้วเราก็อัพรูปลงใน
ืม
Facebook ว่
ค่ะ
ใช่จ้ะ
าแฟนเพจของเรานะฮะแล้วก็ ก็ก็จะมีคนเข้ามาสอบถาม
อืม
คนมาสอบถาม แล้วก็ส่วนตัวของป้าผัดเองเขาก็
ค่ะ
จะ เหมือน โฆษณาทางทางไลน์ด้วยนะครับก็ก็มีการส่งออกได้แล้วก็
อ่า ที่บอกว่ามี Facebook Fanpage นี่คือทางคุณครูกศนเป็นคนทำให้
ทำให้ครับ
อ๋อชื่อว่าเพจอะไรคะ
เพจแฟนเพจจักสานไม้ไผ่
จักสานไม้ไผ่ถ้า search เข้าไปก็จะเจอเลยจะมีผลงานจักสานโคมไฟไม้ไผ่แบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
จะเจอเลยครับ ครับผม ครับผม
คือเริ่มจากการที่เราโพสต์รูปลงไปแล้วทำให้เหมือนมีลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติ
พูด ครับผม
เขาเห็นว่าเอ้ยมันมีโคมไฟสวยๆแบบนี้ก็เลยมาสั่งออเดอร์
ใช่จ้ะ
ออเดอร์เยอะแค่ไหนคะแม่
เยอะจ้ะเยอะมากเพราะว่า
อืม
ส่งไปทิ้งก็หลายไปร้อยใบเลยจ้ะ
เหรอคะ
จ้ะ
อ๋อ
แต่เราไม่ได้ไปส่งเองนะเขามีพี่ชายพี่สาวมารับคนพี่สาวมารับแล้วก็ส่งขึ้นเครื่องไปเลย
อืมตอนนั้นคิดไหมคะว่างานจักสานที่เราทำกันอยู่ที่บ้านเนี่ยจะได้ถึงขั้นแบบไปส่งออกต่างประเทศ
จ้ะ ไม่คิดจ้ะ
ทำส่งไปทีเป็นร้อยๆใบเลยอ่ะ
ไม่คิดจ้ะ
อืม
ว่า คิดว่าจะทำแต่ใช้แต่ในบ้านเรานี่เนาะ
อ๋อรู้สึกยังไงคะตอนนั้นมีออเดอร์เข้ามา
ดีใจมากจ้ะ
เออแล้วคือตอนนี้แม่เองก็จัดตั้งเป็นกลุ่ม
<laughs> ดีใจ ใช่จ้ะ
ใช่ไหมคะเป็นกลุ่มจักสาน
เป็นกลุ่มจักสาน
มีสมาชิกทั้งหมดกี่คนคะ
มีทั้งหมดตอนนี้มีสิบห้าครัวเรือนเลยจ้ะ
อ่า อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้หน้าบ้านแม่จะเห็นว่าจะมีเป็นกลุ่มแม่แม่สูงวัยค่อนข้างเยอะ
ห้าครัวเรือน ใช่จ้ะใช่ ใช่จ้ะ
แล้วรุ่นลูกรุ่นหลานมีบ้างไหมคะ
มีจ้ะมีเด็กนักเรียนมาทำตอนปิดเทอมเขาก็มาสอดลายที่นี่
อืม อ๋อก็มาเรียนรู้แล้วก็มาสืบสานกันไป
จ้ะตอนปิด จ้ะ จ้ะ แล้วก็ป้าก็ให้ค่าจ้างเขาที่เขามานั่งทำลายนี้ให้
อืม อ๋อก็เหมือนแบบมามามาช่วยแล้วก็ให้เป็นค่าจ้างไปด้วยเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ทำไมที่นี่ถึงได้ชื่อว่าเป็นเอ่อหมู่บ้านที่มีงานจักสานที่สวยที่สุดในจังหวัดนะคะแม่
เพราะว่าที่นี่ เน้นความละเอียดเน้นความสวยเพราะว่าเราไปเห็นของคนอื่นที่ที่จังหวัดอื่นนะ
อืม อือหือ ค่ะ
เขาไม่ค่อยสวย
โอ
เราก็ต้องกลับมาแบบมาทำของเราให้ผิดกับเขาผิดกับที่จังหวัดอื่น
้ อืม อ
ต้องใช้ขอืงความละเอียดความสวยดีกว่าเราถึงจะขายได้ดีใช่ไหม
ม อืม อืมเน้นเรื่องของความสวยงามความละเอียดความประณีต
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
ซึ่งกว่าจะได้เอ่อผลิตภัณฑ์มาแต่ละอย่างขั้นตอนการทำ
อืม อืม
เท่าที่ทราบมาคือเป็น handmade ทำด้วยมือทั้งหมดเลยเหรอคะ
ค่ะ ทำมือทั้งหมดจ้ะ
อย่างเช่นโคมไฟหนึ่งอันเนี่ยขั้นตอนการทำเป็นยังไงบ้างต้องเริ่มจากยังไงก่อนคะ
เอาไม้ไผ่มาจากตอกเลยจ้ะ
อือหือ
จากตอกให้เป็นอย่างนี้
ไม้ไผ่นี่คือเราก็หาตาม
จ้ะ
โดยรอบตามบ้านเราเลย
จ้ะตามบ้านเรานี่เนี่ย นี่ก็มาจากตอกเป็นตอกตอกแบบนี้แล้วก็มาสาน
อ่า ไม้ไผ่ที่เราเลือกมาทำอะค่ะแม่มันต้องเป็นแบบขนาดประมาณไหน
ต้องเป็นขนาดกลางๆจ้ะ
ค่ะ
แก่จัดมันก็กรอบอ่อนจัดก็
อ๋อ
อ่อนจัดก็เหี่ยวไม่สวย
อืม
จ้ะต้องกลางๆนี่มาจัดมาก็มาจักจักแล้วก็มาสาน
ค่ะ
สานโครงสร้างก่อน
อืม ค่ะ
แล้วก็มาสอดลายอีกชั้นหนึ่
โอ้โหแต่เท่าที่หนูเห็นน่ะเอ่องานจักสานของที่เนี่ยคือเส้นน่ะจะค่อนข้างเล็กมากๆเลยนะคะทำยังไงถึงให้ได้แบบนี้อะคะแม่
ง ใช่จ้ะ ร้อยกระป๋องหมดเลยจ้ะให้เส้นเท่ากันทั้งหมด
ร้อยกระป๋องเอาเข้ารูในกระป๋องที่เราเจาะรูให้มันออกมาเป็นขนาดเท่าๆกัน
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ จ้ะจ้ะ
โอ้โหไม่ง่ายเลยแล้วก็ค่อยเอามาสานใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ ใช่จ้ะ
อย่างโคมไฟหนึ่งอันนี่ใช้เวลานานไหมคะ
ถ้าทั้งหมดเลยเริ่มจากดอกมาด้วยก็ สองวันสามวันเสร็จทาน้ำมัน
อื
ใช้เวลาแต่เราเวลาว่างเรามันเยอะเนาะที่บ้านเนี่ยเพราะว่า
ม ค่ะ
ผู้สูงอายุแล้ว <laughs> ก็เลยทำกัน
อ๋อ
ก็ใช้เวลาที่อยู่บ้านเนี่ยไม่ให้เสียเวลา
อืม
อืมก็เลยทำ
เรียกว่าสูงวัยมีเวลาว่างเยอะก็มาช่วยกันทำไม่เหงาด้วย
ใช่ ใช่ จ้ะ ไม่เหงา
ได้มาเจอกันมารวมกลุ่มกัน
มารวมกลุ่มกันทำที่นี่
เนาะแล้วที่สำคัญคือสามารถสร้างรายได้ได้อีกด้วยนะคะ
ใช่จ้ะ ได้
อืม
ได้พอใช้จ่ายทั้งหมดในครัวเรือนเลยจ้ะ
อืมค่ะคุณครูคะหลังจากที่เราเข้ามาเหมือนกับว่าแนะนำว่าเนี่ยที่หมู่บ้านเนี้ยควรจะทำโคมไฟเพิ่มเติมนะน่าจะมีช่องทางในการจัดจำหน่ายที่ดีกว่าพอเห็นผลงานออกมาแล้วคุณครูมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
อืม
อ่าจากจากที่มีความคิดเห็นที่ที่ดูอ่าผลิตภัณฑ์อยู่เราก็ได้ ได้ คิดต่ออีกแล้วว่าผลิตภัณฑ์แบบนี้ควรน่าจะ
ค่ะ
ปรับอีกหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะให้
อืม
อ่าโคมไฟนั้นผลิตได้ดีแล้วก็ส่งออกได้ดีจาก
อืม
เอ่อเดิมทีเราทำแบบแขวน
ค่ะ
น่าจะแบบทำแบบตั้งโต๊ะบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นเป็นเครื่องประดับใน
อ๋อ
ในบ้าน เอ่อจะได้ดูเก๋ขึ้นอีกนิดหนึ่ง
อืม อ๋อก็คือตอนนี้มีการมีมุมมองที่อยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อไปอีกก็คือจะทำเป็นโคมไฟตั้งโต๊ะเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ได้ลองเริ่มทำบ้างหรือยัง
อือฮึ
น่าน่าน่าจะคงเป็น
โละ
ปีหน้าเนาะฮะเพราะว่า
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์ที่ทำอยู่โคมไฟ
ค่ะ
ที่เพิ่งผลิตก็คือเพิ่งผลิตได้ปีนี้ครับ
อืมเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เลย
ค่ะ
ใหม่เลยครับ
ค่ะ
เพิ่งเพิ่งเริ่มในปีนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่จ้ะ
แล้วก็ได้รับการตอบรับแล้วก็มีออเดอร์
จ้ะ
จากต่างประเทศด้วยลูกค้าที่เราเอ่อที่เขาซื้อสินค้าเราไปอย่างเช่นที่เยอรมันเนี้ยเขามีผลตอบรับกลับมายังไงบ้างอะคะ
อืม เขาก็ถ่าย ถ่ายมาให้ดูเลยนะ
ค่ะ
ว่าสวย
อือหือ
แล้วก็มีแต่ลูกค้าชอบ
อืม
อืม เขาไปตกแต่งที่บ้านที่เขาอะเนาะ ที่บ้านของลูกค้าอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
เขาไปเป็นคนตกแต่ง
อา
อืม
ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะคะสินค้าไทยนี่คือเป็นสินค้าชุมชนนะแต่ว่าได้รับอ่าเรียกว่าความสนใจแล้วก็มีออเดอร์ส่งไปถึงเยอรมันเลยมีประเทศอื่นๆมาติดต่อเราเข้ามาอีกไหมคะแม่
ค่ะ ค่ะ ยังเลยจ้ะ ยัง <chuckles>
เออคุณแม่มีความคิดว่าอยากที่จะให้เด็กๆหรือว่าคนรุ่นหลังอย่างเงี้ยมาร่วมกันทำงานจักสานแบบนี้ไหมอะ
จ้ะ คิดจ้ะ
อืม
ตอนนี้ก็ให้หลานทำอยู่
ค่ะ
แต่หลานไปโรงเรียนได้แล้วตอนเนี้ย
อ๋อช่วงนี้ก็เปิดเทอมเนาะ
หลาน จ้ะ ๆ ตอนนั้นหลานก็อยู่ ก็ช่วยทำทุกอย่าง เขาทำเป็นหมดทุกอย่างเลยหลาน
อืม ค่ะคือถ้าเกิดช่วงปิดเทอมก็จะมีจะเห็นว่าจะมีเด็กๆเข้า
อืม ค่ะ
เด็กๆ
มา
มีมา
เข้ามา
ร่วมกันทำด้วย มีเยอะไหมคะที่สนใจ
หลาย ที่ ที่ทำอยู่อะ มี สิบ กว่าคนจ้ะ
อ๋อ ก็เยอะเหมือนกันเนาะ
ที่เด็ก ๆ อะจ้ะ เด็กวัยรุ่นเนี่ยมาทำ
ค่ะ อืม
ทำแล้วก็มีรายได้เพิ่มไป
ค่ะ
กว่าเดิม
และที่สำคัญถ้าหากว่ามีตลาดรองรับที่เรียกว่าค่อนข้างมั่นคงแล้วก็แน่ชัดอาจจะเป็นแรงจูงใจที่ทำให้เด็กๆรุ่นใหม่ๆอยากที่จะเข้ามาต่อยอดสืบสานผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ครับผม
ค่ะ
เหล่านี้ด้วยเนาะอย่างที่เห็นก็มีกลุ่มที่ทำกันอยู่ก็ไม่ได้เยอะมากแล้วก็กว่าจะได้ชิ้นหนึ่งก็ใช้เวลา
ค่ะ
สองสาม วันเลยทีเดียวแบบนี้กำลังการผลิตของเราถ้าเกิดมีออเดอร์เข้ามาเยอะๆเราจะทำทันไหมคะแม่
ค่ะ ทันจ้ะ เพราะว่าเขาให้ ฟ คนที่บ้านเขาอะจักตอก เขาเป็นคนทำอย่างเดียวเลยจ้ะเป็นคนสานอย่างเดียวเขามีคนจักตอกด้วยคนผู้ชายเขาอยู่ที่บ้านอ๋อและหลานกลับมาจากโรงเรียนจ้ะหลานกลับมาจากโรงเรียนก็มาช่วยกันสอดลายด้วยจ้ะ
อืม อ๋อก็คือมีแบ่งหน้าที่ อ่าก็คือ
ทำได้เขาเป็นคน
ถ้าปกติแล้วเนี่ยงานจักต่อก็จะมีมีหนุ่มๆมาช่วยเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมคะถ้ามีออเดอร์เข้ามาเยอะกว่านี้เราก็จะเกณฑ์คนในหมู่บ้านของเรามาช่วยกันทำกันอีก
ใช่จ้ะใช่จ้ะ อืม เออ ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
อืมแล้วที่สำคัญนะคะผลิตภัณฑ์จากสานโคมไฟไม้ไผ่นี้ได้รับแบรนด์โอนี่จากกศนด้วยค่ะแม่เองรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากค่ะ <laughs> ดีใจเพราะว่า
อืม
เพราะว่าครูเอานี่มาอุดปัดได้
อื
<laughs> ถึงได้มาจ้ะ
ม อือหือค่ะได้ว่าก็เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นในกลุ่มของเรา
อืม ใช่จ้ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือได้รับความสนใจมีออเดอร์จากต่างประเทศเข้ามาขอย้อนถามกลับไปนิดนึงว่าตอนแรกเลยคุณครูมาเจอกลุ่มคุณแม่นี้ได้ยังไงคะ
เอ่อตอนที่เข้ามาบรรจุใหม่ๆก็ยังยังยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้เจอเราก็เราก็ได้ มาเข้าร่วมในการจัดเวทีชาวบ้าน
ค่ะ อ
คือจัดเวทีชาวบ้านแล้วเราก็ได้
ืม
คือจัดทุกชุมชนนะฮะ
ค่ะ
จัดทุกหมู่บ้านพอพอเราเข้ามาจัดเวทีปุ๊บเราก็จะ สอบถามว่าชาวบ้านต้องการอะไรบ้าง
อ
เอ่อื
ม
เอ่อต้องการเสริมอาชีพอะไรบ้าง
ค่ะ
ก็ได้มารู้จักคุณแม่
อืม
แล้วก็ได้ได้มาส่งเสริม
อืมและที่สำคัญก็คือช่วยในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายที่เป็นในรูปแบบของออนไลน์มากยิ่งขึ้นด้วยใช่ไหมคะตอนนี้คือมีขายทางเพจอย่างเดียวที่คุณครูเข้ามาช่วยหรือว่ามีช่องทางอื่นๆอีกบ้างหรือเปล่า
ใช่ครับ ช่องทางอื่นอย่าเอ่อก็ส่วนมากก็จะติดต่อกันทาง ไลน์
อ่า
ไลน์มีมีมีไลน์ที่ที่ติดต่อมาสอบถามว่า อ่าราคาเท่าไหร่
อืม
ส่งยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีมีอยู่ครับ
อือหือ อ่าเหมือนทางกศนเองก็เหมือนช่วยดูแลเรื่องการตลาดให้ด้วยช่วยรับออเดอร์
ครับ ใช่ครับ
ให้แล้วก็เข้ามาติดต่อทางกลุ่มนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือช่วยช่วยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ด้วย
ครับ
และเนี่ยแหละค่ะก็คือผลิตภัณฑ์จักสานโคมไฟไม้ไผ่นะคะซึ่งได้รับแบรนด์โอนี่จากกศนด้วยนั่นเองค่ะช่วงนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณแม่สัมผัสก่อนนะคะขอบคุณค่ะส่วนคุณครูยังอยู่กับเราต่อนะคะ
ค่ะ
จุดเด่นผลิตภัณฑ์ของที่นี่นะครับก็คือหนึ่งมันได้ใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นี่นะครับแล้วก็เป็นวัสดุท้องถิ่นนะครับในส่วนของกศนนั้นนะครับก็ได้เอาในสองส่วนในเรื่องของเรามีวัตถุนะครับที่อยู่ในท้องถิ่นและก็ภูมิปัญญามาเสริมสร้างเป็นหลักสูตรในเรื่องของการทำโคมไฟไม้ไผ่นะครับให้มีลายที่เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านนะครับนั่นก็คือลายดอกจิกสมกับที่เป็นหมู่บ้านหนองจิกของที่นี่นะครับคือหมู่หกตำบลบ่อแร่ของอำเภอวัดสิงห์นะครับ การทำผลิตภัณฑ์ในครั้งนี้นะครับก็เป็นการที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนและก็ชุมชนก็สามารถที่จะ มารวมกลุ่มกันมาแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นและก็นำภูมิปัญญาที่ตนเองมีอยู่นั้นนะครับเอามาใช้เพื่อเป็นการ ทำผลิตภัณฑ์ ซึ่งใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และก็ก่อให้เกิดรายได้กับชุมชนในครั้งนี้นะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับ
มาถึงช่วงที่เราจะมาเรียนรู้เทคนิคถ่ายภาพง่ายๆด้วยสมาร์ทโฟนกันแล้วนะคะ ในช่วงนี้ต้องขอต้อนรับพี่ภาคค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูฮอนคะพี่ภาคจะมาแนะนำเทคนิคในการถ่ายรูปเพื่อที่จะไปโพสต์ใน Facebook ในการขายของออนไลน์ของเราค่ะ ปกติแล้วครูฮอนมีการถ่ายรูปในลักษณะแบบไหนบ้างเวลาขายของ
จากปกติที่ที่ถ่ายคือเราจะนำผลิตภัณฑ์มาวางเป็นเป็น มี background หลัง
ค่ะ
โดยใช้พื้นขาว
เป็นผลิตภัณฑ์เดี่ยวๆชัดเจนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
วันนี้เราจะลองมาถ่ายแบบเป็นบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติเห็นต้นไม้อยู่
อ่า
outdoor อะไรแบบนี้บ้างเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากให้คุณครูลองถ่ายเองก่อนดีไหมคะว่าของคุณครูถ่ายออกมาตามสไตล์ที่คุณครูถ่ายจะออกมาเป็นลักษณะยังไง
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวยังไงให้พี่ภาคช่วยแนะนำเพิ่มเติมเนาะ
ได้ครับอ่า
อ่า
เชิญเลยครับคุณครู
ถ้าปกติแล้วอยู่ข้างนอกแบบนี้ข้างหลังเป็นต้นไม้คุณครูจะถ่ายประมาณไหน
อ่า
อ่า ตอนนี้สินค้าเรามีทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะคะ ก็จะมีโคมไฟ มีตะกร้า แล้วก็มี กระจาดใช่ไหม เขาเรียกว่ากระจาดปะคะอีกอันหนึ่ง
กระจาด
กระจาดครับ
โอเค
อ่า
อ่าคุณครูก็จะถ่ายประมาณนี้ ตอนนี้ในความรู้สึกของแพรวค่ะพี่ภาค
ครับผม
ด้านหลังมันจะดูรกไปนิดนึง
ดูรกไปนิดนึงอ่า
เห็นติดโอ่งติดตุ่มต่างๆด้วย
โอเค ครับ
คือตอนนี้ค่ะ อันนี้เราจะเห็นว่าตะกร้าของเรามีมีตุ่มอยู่ข้างหลัง
มีตุ่มอยู่ข้างหลังโอเค
ซึ่งมีความรู้สึกว่าตุ่มเป็นส่วนประกอบของตะกร้าไปแล้ว
อ่าโอเคครับ
แบบนี้จะแนะนำ
มันกวนสายตาถูกไหมอ่า
แนะนำคุณครูยังไงดีคะ
เบื้องต้นผมผมแนะนำคุณครูก่อนเลยว่าอ่ะเราอาจจะเลือกถ่ายทีละชิ้น
อ่า
อ่า โอเคเดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูเนาะโอเคครับเอาเป็นอะไรก่อนดีให้คุณครูเลือก
ครับผม เอาเป็น โคมไฟก่อน
โคมไฟดีกว่าเนาะอ่างั้นผมรบกวนอันนี้นะ
โคมไฟ ผลิตภัณฑ์ใหม่มาค่ะ อันนี้ฝากไว้ที่พอก่อนได้
โอเคสมมุติว่าเป็นโคมไฟ
โอเค
ครับผม
อ่า
หลักง่ายๆในการถ่ายก็คือเราเราจะถ่ายหน้าตรง
ครับ
ครับผมคือเราเปิดกล้องมาอย่างเงี้ยครับ มันมันจะมีระบบซูม ของของแต่ละยี่ห้อของของมือถือของมือถือเราอยู่แล้วครับเราก็แค่ซูมเข้าไป
ครับผม
ให้มันไม่กวนแค่นี้เองครับ
ครับผม
อันนี้คือหน้าตรง
หน้าตรง
ระยะหน้าตรงเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นผลิตภัณฑ์เราเนี่ยมันมีรายละเอียดข้างบนนิดนึงเราก็อาจจะเป็นมุมสูงนิดนึงครับเนี่ย กดให้เห็นรายละเอียดตรงนี้ เห็นไหมครับคุณครู จื๊บนี่เราก็ถ่ายไปวิธีการจัดวางองค์ประกอบของภาพก็คือเอาไว้ตรงกลางเลย คือถ้าเกิดเรามีข้างหลังเนี่ยที่มันไม่รกเนี่ยก็จะดี
อื
เพราะว่าตอนนี้มันบรรยากาศของเราเนี่ยมันมันรกไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม
นี่ ตรงกลาง ประมาณนี้ครับเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวให้คุณครูลองบ้าง
คุณครูลองไหมลองดู
คือจริงๆอ่ะบรรยากาศโอเคเนาะมีความเขีย่วๆของต้นไม้แต่อาจจะติดเสาอันนี้ไปหน่อย
ใช อ่าใช่เราอาจจะต้องซูมเข้าไปช่วยนิดนึง
ซูม
อ่าแล้วคุณครูก็อาจจะต้องถอยตัวออกมานิดนึงครับ อ่า ขยับไปทางขวานิดนึง เราก็จะเห็นรายละเอียดด้านบนของสินค้าเราชัดเจนขึ้นอืม
อืม คืนนี้เราให้ผลิตภัณฑ์ที่เราจะถ่ายอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อ่าแล้วอีกมุมนึงคือมุมหน้าตรงเลย มุมหน้าตรงเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือให้สัดส่วนของสินค้าเราเนี่ยมันตรงกับความเป็นจริงมากที่สุดครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณครู อันนี้ก็จะเหมือนเห็นสินค้าชัดเจนขึ้นเนาะ
มันจะมีมิติมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่
อืมใช่
อืม
แต่ตอนนี้เสามันกวนเรานิดนึงนะ
ค่ะ ใช่ อ่ะ เราลองดูผลิตภัณฑ์ต่อไปกันดีไหมคะ
ผลิตภัณฑ์
อ่าเป็นตะกร้า ก็เหมือนเดิมครับคุณครู วิธีการก็คือ เราก็จะถ่ายอย่างนี้เหมือนเดิมครับซูมเข้าไปช่วยนิดนึง แล้วก็มุมระนาบเดียวกัน อ่า
ครับ
เพื่อให้เห็นสัดส่วนที่ถูกต้องของสินค้าเรา แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือให้เห็นรายละเอียดข้างในว่ามันมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ มุมสูงอย่างนี้ได้เลย
ครับ
วางสินค้าเราไว้ตรงกลางเหมือนเดิมครับ
อืม
ถ้ามันเห็นตุ่มคุณครูอาจจะต้องขยับนิดนึงครับ คือเอาให้มันอยู่ตรงกลางเนี้ยตัวเราครับ ตรงกลางสินค้าเลยซ้ายขวาให้มัน balance ถอยถอยตัวออกมานิดนึงถอยกล้องออกมานิดนึงอ่าอย่างเงี้ยครับ อ่า
อย่างตอนนี้รูปที่ถ่ายมาค่ะ มันจะติดไอตัวเสาไม้ไผ่ข้างหลัง
ใช่มะ ครับ
นี่ ต่อไปค่ะ
ลองโคมไฟ
โคมไฟ เอาอันนี้สีสีนี้ก็ได้ อ่าแบบนี้ อ่าอย่างนี้ก็ได้ครับ
จะได้โล่งๆหน่อย โอเคอย่างนี้ได้ไหมคะ
อืม ได้ครับ วิธีการก็คือ ถ่ายอย่างนี้เลยคุณครู
อืม
เนี่ย คือถ้าเกิดข้างหลังเราไม่ได้รกมันก็จะดีทำให้สินค้าเราโดดเด่นขึ้นมาครับอ่า อันนี้ผมสาธิตเหมือนเดิมครับมุมหน้าตรงกับสินค้าของเรา
มุมหน้าตรง
อ่าแบบนี้เลย รูปที่ได้ก็จะประมาณนี้เนี่ยครับ
ครับ
ต้องซูมเข้าไปนิดนึงใช่ไหมคะ ตอนนี้เห็นสินค้าไกลไปนิดนึง
ใช่
โอเค
ซูมเข้าไปนิดนึงครับอ่าแล้วเราเราจัดองค์ประกอบของภาพ
อ่า
ให้สินค้าเราอยู่ตรงกลางก็ได้ครับ
โอ้ยแต่อย่างนี้ก็สวยนะคะ ดูแบบเป็นบรรยากาศ background เป็นแบบธรรมชาติดี
ใช่ครับ
ครับ
อ่า
เนี่ย
เป็นยังไงบ้าง กับเมื่อกี้ที่วางอยู่บนโต๊ะ
<laughs>
ก็จะดูเก๋ไปอีกแบบหนึ่ง
<laughs> ดูเก๋ไปอีกแบบหนึ่งแขวนแขวนบนไม้ไผ่
อา ดูเก๋จากปก
อืม เป็นยังไงบ้างคุณครูอยากลองถ่ายแบบไหนเพิ่มเติมอีกไหม
อ่า จากมิติ อยาก อยากดูแบบมันมิติถ่ายแบบ เอ่อ ผลิตภัณฑ์หลาย ๆ ชิ้น
หลายๆชิ้น
อ๋อหลายๆชิ้นรวมๆกันอย่างนี้ได้ไหมคะ
อ่ารวม ๆกัน
ก็ได้ครับอ่าน
เราจะถ่ายแบบไหนดีถ้าเกิดเป็นผลิตภัณฑ์หลายๆชิ้น
เอาโต๊ะกลับมาถ้างั้น ก็เอาเรียงได้เลยฮะ
อ่าโอเค
อ่า ชี้
ชึบ
อ่าตรงนี้เราหลับอ่าคุณครูลองเลือกผลิตภัณฑ์ดูว่าอยากได้ชิ้นไหนบ้าง
อันนี้น่าจะอยู่ที่การจัดวางเนาะ
ใช่ครับ
จัดวาง อ่า
อ่า
จัดวาง
เอาชิ้นไหนบ้างครับ
ต้องจัดวางยังไงดี
ต้องขอดูก่อนว่าคุณครูอยากได้อะไร
อืม อาจจะเห็นว่ามีผลิตภัณฑ์ทั้งหมดสามแบบ
เอาเอาอะไรบ้างครับคุณครู
หมดนี่เลย
อ่ะเอาหมดนี้เลยอะครับ
อาหมดเลย อา ครับผม
ใช่
อืม
ถ้าจะถ่ายผลิตภัณฑ์หลายๆชิ้นรวมกันควรจะต้องจัดวางแบบไหน
แบบไหน?
เราก็อาจจะเอาชิ้นชิ้นที่มันเตี้ยที่สุดไว้ข้างหน้าจะได้ไม่โดนบัง อย่างนี้ได้เลยครับคุณครู หรือจะเอาอันนี้ไว้ฝั่งนี้ก็ได้แล้วก็โคมไฟเราสามอันไว้ข้างหลัง
อ๋อ
อ่
อย่างนี้ก็ยังได้
โอเค
า
ครับ
โคมไฟมีขนาดไม่เท่ากันด้วย
อืม
อันนี้จะใหญ่เล็ก กาอ่าเล็กสุด
อันนี้เรียงลำดับสามไซส์เลย
อ่า จริงๆมันประมาณนี้ได้เลยฮะ
โอเค โอเค อันนี้คือจัดรูปแบบในการ ถ ท อ่าถ่าย
คือผมพยายามจัดให้มัน balance
อ๋อครับผม
ซ้ายขวา อ่ามีแบรนด์ออนนี่
อืมนี่ได้ไหมคะ จะได้เห็นแบรนด์นิดนึงฝั่งนี้
ได้ แต่ทีนี้ที่ต้องการหันหันอย่างนี้เพราะว่า
เราจะได้เห็นอันนี้อ๋อโอเคได้งั้นเราก็เอาแบรนด์หลบก่อน
เส้นนี้ ครับผม อ่า
แบบนี้เนาะ
อ่าอย่างนี้ก็ได้ เสร็จแล้ววิธีการครับคุณครู คือตอนนี้ถ้าเกิดมันเป็นมุมหน้าตรง เราก็จะไม่ค่อยเห็นรายละเอียดข้างหลังใช่ไหมครับเราอาจจะต้องสูงขึ้นมานิดนึงครับ
ครับ
ให้มันเห็นรายละเอียดของตัวนี้เยอะขึ้นอ่าแบบนี้ครับแต่ตอนนี้ข้างหลังเรามันจะมีตุ่มมีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับผม
เยอะไปหน่อย ก็ประมาณนี้ ครับ หรือถ้าก่อนหน้าที่คุณครูบอกว่าปกติคุณครูถ่ายบน background ขาวอย่างเงี้ยก็จะดี
ครับ
มันก็จะไม่กวนเลยครับ
อืมอ่ะให้คุณครูลอง
อ่าลองดูก็ได้ครับ อันนี้เห็นเราจะไม่เห็นตัวนี้เห็นไหมฮะรายละเอียดเราอาจจะต้องสูงขึ้นนิดนึง
อ
อ่
อ๋อ
ืม
าเพื่อให้เห็นรายละเอียดเยอะขึ้น
โอเค
ครับอ่า นี่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ได้รูปที่สวยงามมาก
อ่าโอเค
<laughs>
นี่ก็จะเห็นแล้วว่าพอเราเหมือนเอ่อยกกล้องขึ้นหน่อยหนึ่งก็จะเห็น
ช่วยนิดนึง
จะเห็นรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ที่ชัดเจนขึ้นเนาะซึ่งถ้าหากว่าเรามี
ใช่ครับ
background ที่ค่อนข้างโล่งกว่านี้ ไม่ได้ติดภาช่นะอื่นๆที่มามารบกวนผลิตภัณฑ์ของเราก็อาจจะทำให้ได้ภาพที่สวยเพิ่มเติมเข้าไปอีก
ใช อ่า
ยังไงก็ให้คุณครูลองเอาเอ่อเทคนิคต่างๆเหล่านี้นะคะ ไปลองใช้ดูไม่ยากใช่ไหมคะ
ไม่ยากเลย
อ่
ต้องขอข
<laughs>
า
อบคุณทั้ง
ยินดีครับ
อ่า ทั้งช่างภาพที่
ค่ะ
อ่า แนะนำในการ
<laughs>
อ่า ถ่ายภาพให้
ค่ะยังไงก็ลองเอาเทคนิคแบบนี้นะคะ ไปลองใช้ถ่ายผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ที่บ้านดูได้ค่ะ ลองดูว่ายอดกดไลค์จะมีเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะคะสำหรับในวันนี้ค่ะ ก็หมดเวลาของรายการ ONIE ME DEE แล้วนะคะ ครั้งต่อไปค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผลิตภัณฑ์อะไรและเป็นของจังหวัดไหนต้องคอยติดตามนะคะ วันนี้พวกเราทั้งสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ